แล้ววันเนี้ยเหตุการณ์มันก็คือมันมีแผ่นดินไหวในประเทศไทย ลองเสี่ยงดูทุกคนทริปนี้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า วิวมันสวยมาก ฉันไม่รู้ว่าจีนอะประเทศมันสวยขนาดนี้ สวัสดีทุกคนคือตอนเนี้ยฉันอะก็คือจะเดินทางไปฉงชิ่งประเทศจีน แล้ววันเนี้ยเหตุการณ์มันก็คือมันมีแผ่นดินไหวในประเทศไทย ซึ่งทำให้แบบเครื่องบินอะมันแปรผันไปหมดเลย ซึ่งเครื่องบินฉันอะมันก็ยังไม่ได้ delay แต่ว่าน้าฉันอะเกือบมาไม่ทันเธอ เดี๋ยวฉันจะแบบ flashback ไป
มันเป็นปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
จริงๆนาทีชีวิตมากค่ะ
คุยกันได้ยาวเลย
นาทีสุดท้ายจริงๆ คือเคาน์เตอร์ปิด 1 ทุ่ม 5 นาทีแต่นะฉันมาตอน 18:50อ่ะ 52อ่ะ แล้วคือแบบมันวุ่นวายมากทุกคนมันเลยแบบไม่ได้อัดวิดีโออะไรเพราะมันวุ่นวายมาก แล้วคือตอนเนี้ยเข้ามาอยู่ใน gate แล้ว ก็ยังวุ่นวายไม่พอ เพราะว่าฉันอะซื้อของที่ King Power รางน้ำไว้ แล้วฉันต้องมารับของ ซึ่งแบบมันเยอะมากของมันแบบหลายชิ้นมากในเนี้ย แบบโอ้จะให้ดูไงแบบของมันเยอะมาก แล้วฉันก็คือต้องมาให้ทันเพื่อที่จะต้องมารับของ pick up ของเสร็จแล้วไป gate ซึ่งตอนเนี้ยมันเรียกเช็คอินแล้วตอน 19:15แต่ตอนเนี้ยฉันยังเดินไม่ถึง gate เลยเพราะว่า gate มันค่อนข้างไกล โอเคทุกคนทริปเนี้ยมันเป็นทริปฉงชิ่งที่มันเป็นทริปแบบไฟไหม้ของฉันก็คือไม่ได้ตั้งใจจะไปแต่ว่าเห็นแบบว่ามันราคาดีก็เลยแบบจองตั๋วแล้วก็มาเลยกับน้าสองคน ซึ่งไม่มีแผนไม่มีคิดอะไรทั้งนั้น ก็คือแบบลองเสี่ยงดูทุกคนทริปนี้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยจ้ะจีนแล้วทุกคนฝนตกฝนตกคือคนอื่นเขาแบบหนาวแล้วนะแต่กูแขนสั้นอยู่เลยฝนตกทุกคนอากาศเย็นนิดนึง เดี๋ยวรีบเดินก่อน เดี๋ยวตมคนเยอะผ่านตมมาแล้วทุกคนก็คือเหมือนเดิมก็คือเขาไม่ถามอะไรฉันเลยสักครั้งไม่ค่อยได้โดนถามอะไร ตอนนี้แบบเวลาประมาณ 5 ทุ่มละคือฉันจะต้องรีบไปเอากระเป๋าแหละ ไม่รู้ว่าอยู่ belt ไหนเดี๋ยวขออ่านก่อนโอ้ยก่อนจะผ่านพ้นวันนี้ทั้งวันที่แม่งโคตรจะเหนื่อยรถก็ติดดียังมาสนามบินทันอะเช้านี้เราชาร์จเวอร์ก็คือหมิวว่ามาอุทยานที่มีดอกซากุระในช่วงฤดูนี้แล้วฝนมันตก <laughs> ฝนมันตกแต่ติ๊กทำไงอะแล้วฝนมันตกอะคือตั้งใจจะมาถ่ายรูปสวยๆเลย ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยอีกแล้ว คือฉงชิ่งอะเมืองมันฝนตกกับหมอกเยอะเขาว่ากัน ทุกคนซากุระเต็มเลย นี่เดี๋ยวเราจะมา อุ้ย สวยมาก คือช่อตรงเนี้ย ใกล้เราสุดละ ที่เราพอจะยื่นหน้าไปกับรูปได้ ทุกคนมันแบบมันอึมครึมมากอะ ตอนนี้นะคะ อยู่กันที่อะไรนะ อุทยานอูหลงเหรอ น่าจะใช่ คือตอนนี้หนาวมากทุกคนคือเมื่อกี้ฝนตก แล้วก็หิมะตกเขาก็เลยให้ซื้อเสื้อกันฝน 10 หยวน 50 บาท หนาว ไปเข้าไปข้างในปะ Transformer ทุกคนเขาคือสถานที่ถ่ายทำของ Transformer นะที่นี่ โอ้ทุกคนดูดิ คือมันแบบ มันสูงมาก คุณแม่ มันสูงมาก มากๆ แต่เรายืนอยู่ใน กระจกแก้ว กำลังจะไปลงลิฟต์แก้วแล้วนะคะ เออ คนที่นี่เสียงดังนิดนึง เมื่อกี้ฉันลงมาจากลิฟต์นี้ทุกคนสูงมากอ่ะ นี่ไงลงมาแล้ว คือเขาว่ามีเสลี่ยงแบบว่าถ้าใครลงไม่ไหวอ่ะ ก็คือไปเสลี่ยงแบบนี้ได้อยู่กันที่อุทยานหลุมฟ้า หรือว่าเรียกกันว่า Wulong International Park ก็คือที่เนี่ยค่ะเป็นมรดกโลกได้รับยูเนสโกมาเมื่อปี 2007 แล้วก็คือแบบว่าที่ดังอ่ะก็เพราะว่าถ่ายหนังด้วย หรือว่าถ่ายหนังแล้วถึงดัง ก็คือตรงเนี้ยคือจุดที่เขาถ่าย Transformer แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบน เพราะว่าข้างบนอ่ะ มันจะเห็นวิวแบบ top view ได้ดีกว่า เดี๋ยวรอนาฉันไปไหนอ่ะ คือทัวร์ลงมากตอนเนี้ย กำลัง อยู่ข้างหลังนะคะกำลังจะขึ้นไปหามุมถ่ายรูป ตอนนี้เราขึ้นมาถ่ายจุดแลนด์มาร์คของอุทยานแห่งชาติวูหลงนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอุทยานแห่งชาติวูหลงเนี่ยเขาได้รับยูเนสโกเมื่อปี 2007 ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมรดกโลกในระดับ A5 นะคะ เท่าที่อ่านมานะเขาบอกว่ามีเรื่องอะไรสักอย่างของจีน แล้วก็มีแบบ Transformer 4อ่ะมาถ่ายทำที่นี่ ซึ่ง ใครเคยดู Transformer ค่ะ ลองแปะ reference มาดูว่าแบบเป็นยังไง แต่คือหมิวว่าไม่ได้ดู Transformer มาก่อนไง ก็รู้สึกว่าโอเคชอบนะคะ แล้วตอนนี้อากาศก็คือเย็นดี แต่คือขึ้นมาสูงมากทุกคน คือพื้นนะอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงคนนะเห็นคนใช่ไหม เออหมิวเดินขึ้นมาแบบเดินขึ้นบันไดอะลอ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 ขึ้นมา จนถึงชั้นเนี้ยน่าจะเป็นชั้นที่3จริงๆอะมันเดินขึ้นไปได้อีกประมาณ จริงๆอะมันเดินขึ้นไปได้อีกประมาณ 4-5 ชั้น 6 ชั้น ก็คือถ้าใครเดินไหวอ่ะก็เดินแต่ว่าฉันก็คือเอาแค่นี้แหละ ก็ไม่เดินแล้ว อันเนี้ยเขาเรียกว่าโรงเตี๊ยมเหรอ
ที่ถ่ายหนังไง ที่เป็นฉากในหนังอะ
เป็นฉากในหนัง ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะทุกคนมีแบบของขายแล้วก็ โรงที่เขาถ่ายทำละครอะไรเงี้ยเขาก็มีเสื้อผ้ามีฉากอะไรเงี้ยเก็บไว้แต่คนเยอะมาก อ่ะ อันนี้เป็นเหมือนถ้ำที่เป็นดาบ เขาจะไปยืนถ่ายกันแบบนี้ Sorry เขาจะไปยืนถ่ายกันแบบนี้ อ่ะถ้ำลิงทุกคนเขาบอกเป็นลิงกอริลลาอีกหนึ่ง spot นะคะ เริ่มต้นอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่แถวหุบเขานางฟ้า คือเพิ่งลงรถ แล้วกำลังจะ ไป จองตั๋ว ขึ้นรถไฟอะค่ะท่องเที่ยว คนน้อย คนยังไม่ค่อยเยอะเพราะว่าตอนนี้มันประมาณ8 โมงนิดๆเอง ก็คือคนเขายังน่าจะยังไม่มาเที่ยวปะ หนาวมากทุกคนก็คือใส่เสื้อกันฝนเพราะว่ากันลมแล้วก็ หิมะเริ่มมาละ หนาวมากต้องซื้อ hot pack ซะหน่อย แกะเลยแกะเลย แผ่นละ5 หยวน เธอฉันปิดกระเป๋าตังค์ก่อน อ่ะ คือเหมือนมันเป็นเซตป่ะเซตนึงมันมี10 แผ่นใช่ป่ะ thank you ลายน่ารักมากกุ๊กกิ๊กมาก มีลายอะไรบ้างอ่ะ มีสีฟ้ากับสีชมพูเขาให้ใส่อ่ะเขาให้แปะไปอย่างเงี้ย แปะไป ยี่ก่อน ปึ้ง ปึ้ง อ่ะ อีกหนึ่งอัน ขยี้ก่อน นั่งอยู่บนรถไฟแล้ว ห้ามหาย เขาบอกตั๋วห้ามหาย ของฉันอยู่ไหนคะก่อน เรามาถึงจุดไฮไลท์กันแล้วทุกคน อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของจีน ก็คือถ้าหิมะมันไม่ตกอ่ะ คือตรงขาวๆข้างหน้ามันจะเป็นแบบทุ่งหญ้าอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า คือพอหิมะมันตกมันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ผมมันเป็นภาระลูกค้าเลย
มาค่ะพี่เบียร์เอาแนวตั้งนะ เกาหลีเลยถ้าเกาหลีมุมไปทางนี้หน่อย ไปทางนี้หน่อยพี่
ต้องมองไปทางนี้
พี่ต้องยืนตรงนี้นี่ หันมาหน่อยจ้า ดูแป๊บนึงนะขอปิดเสียงก่อน ดีอ่ะหนูให้ดูก่อนเกาหลีไหม ทุกคนจุดไฮไลท์ที่สองนะคะ ก็คือ เป็นถนนโค้งๆก็คือเขาบอกว่าต้องเดินไปประมาณอีก300 เมตร ก็ถึงจะเห็น มุมที่สวยนะคะ คือตอนเนี้ยรู้สึกว่า อากาศค่อนข้างคงที่ละ ตอนแรกอยู่จุดนั้นอะหนาวกว่านี้ ก็คือทัวร์จีนฉ่ำเวอร์อะไรเวอร์ นี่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 ทุกคนเนี่ยตอนนี้ตรงเนี้ยไม่มีคนละ เป็นไง นี่ เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ไหม อันนี้คือหมิวอยู่จีนนะทุกคน แล้วคือ วิวมันสวยมากฉันเพิ่งรู้ว่าจีนอ่ะประเทศมันสวยขนาดนี้ทุกคนดูดิสวยมากสวยมากมาก สวยมากอ่ะเดี๋ยวฉันเรียกน้าฉันก่อนน้าติ๊กถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายรูปตรงนี้ให้หนูหน่อยเนี่ยทุกคนหลังหมิวตรงเนี้ยสวยมาก ทุกคนมันเป็นน้ำแข็งอย่างนี้เลยอะ โฟกัสปะนี่ ดูดิ คือต้นไม้เป็นน้ำแข็งหมดเลยอะ
ไกด์บอกว่าลูกทัวร์ของเราสวยถ่ายรูปยังไงก็สวยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะเอาถ้วยเดียวแบ่งกันก็ได้
ไข่ปงไข่ปิ้งข้าวโพด มีหมด
ก็คือเป็นน้ำสมุนไพรนะคะทุกคน
ตาก็มีนะ
10 หยวน โหดูควันดิ
กินไม่ได้ร้อนมาก ยังปิดไว้ก่อน
<laughs> เขาบอกว่ามันหวาน ขอเป่าอ่ะนะ เฮ้ยอร่อย ทุกคนอร่อยอยู่นะ10 หยวนก็ไม่แพงเท่าไหร่50 บาท มันเหมือนกินน้ำขิงอ่ะมันก็เหมือนกินน้ำขิงผสมน้ำตาลอันรสชาตินั้นเลย ก็อร่อยกินได้ใครกินน้ำขิงเป็นก็จะกินอันนี้ได้นะคะทุกคน เขาก็มีขายอะค่ะตามตลาด ทุกคน ตอนนี้มิวถึงนี่ละ ศาลาประชาคมก็คือศาลาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนศูนย์ราชการของเขาก็คือเวลาเขาจะต้องมากล่าวคำสัตย์ปฏิญาณเขาก็จะมาทำกันที่นี่นะคะก็คือเอาง่ายๆเหมือนแบบมันก็เป็นสถานที่หนึ่งที่สำคัญของเขาในเมืองฉงชิ่ง ก็คือถ้าใครมามันก็มีที่ถ่ายรูปแบบนี้แหละแต่ส่วนใหญ่อะมิวรู้สึกว่าคนจีนอะเขาจะมาถ่ายต้นไม้กันซึ่งต้นไม้อยู่ทางนู้น แต่คือเราได้ถ่ายซากุระแล้วไงตอนทริปนี้เราก็เลยรู้สึกว่า เฉยๆบิวก็คงมาเดินเล่นเฉยๆแล้วก็คงเดินดู ของขายอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้หิวชานมมากอยากกินชานมเดี๋ยวหาก่อนว่ามันมีชานมไหมแถวเนี้ย ทุกคนเรามาถึงแล้วรถไฟทะลุตึก เดี๋ยวรอรอบรถไฟก็คือฉันน่ะดูเรื่องซีรีส์ The First Frost มาก็คือเขาว่ามาถ่ายทำที่นี่ฉันก็เลยแบบมาตามรอยตรงนี้ดูความคนเยอะดิโคตรเยอะอะ กำลังแมสไงช่วงนี้ซีรีส์กำลังมา มีคนขายของเต็มไปหมด ก็คือนะฉันนะพยายามที่จะถ่ายทุกคนก็คือรถไฟอยู่ข้างบนเราใช่ไหมก็คืออันนี้หมิวอ่านมาเขาบอกว่ารถไฟเนี่ยก็คือจริงๆเราไม่ได้กระทบต่อผู้ที่พักอาศัยอยู่ข้างในตึกซึ่งมีคนพักอยู่ข้างในตึกนั้นนะจริงๆก็คือเขาบอกว่าอยู่ที่ชั้น6ถึงชั้น8แล้วก็มีเสียงดังอ่ะแค่75เดซิเบลก็คือเท่ากับเครื่องล้างจานเครื่องนึงอ่ะซึ่งมันก็ไม่ได้ดังมากแต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆดีนะรู้สึกว่าตั้งแต่มาจีนอ่ะก็ยังไม่เคยเห็นแบบอะไรที่แปลกได้เท่านี้ก็คืออันเนี้ยฉันหมิวรู้สึกว่าหมิวชอบมากแปลกสุด มาทีไรต้องกินนะคะ ก็คือชาจี ซึ่งหมิวก็คือรอคิวไม่นานรอบนี้ก็3คิว3คิวก็ได้ละ อีกละ ตอนนี้หมิวอยู่ที่ตลาดละ เจอร้านนี้แล้วทุกคนหมิวชอบกินมากตอนอยู่กรุงเทพอ่ะ ออกมาจากร้านแล้ว ก็คือหมิวได้ขนมมา ร้านไม้ละ1หยวน 10ได้ละ30หยวน โคตรไวไฮไลท์ก็คือแม่น้ำนะคะ ตลาดนี้ ก็คือเดินฉีกฝั่งขวามาเรื่อยๆ สุดทางคือแม่น้ำเลย เธอตรงนั้นสวยมาก เขาบอกว่าฉงชิ่งอ่ะ ก็คือมีสะพานข้ามแยก เอ้ยสะพานข้ามแม่น้ำอ่ะมากกว่าหมื่นสะพานเลย แล้วก็ map อ่ะจะต้องคอยอัปเดตทุกๆ3เดือน เพราะว่ามันจะมีการแบบผันเปลี่ยนเมืองอยู่ตลอดเวลา ก็คือ ถ้าใครมาฉงชิ่งแล้วคือหลังจากที่ vlog หมิวลงอ่ะอาจจะต้องแบบว่า recheck map ใหม่นะ เออว่าวสปองบ๊อบน่ารักมาก ดูดิน้อง ตอนนี้นะคะมาอยู่กันที่spot highlight ของเมืองฉงชิ่งนะทุกคนใครมาก็ต้องมาตรงนี้นะคะก็คือตรงสะพานแดงแล้วก็ตึกนะคะ ของเมืองฉงชิ่งก็คือเขาอ่ะจะเปิดไฟในช่วงแบบประมาณเนี้ยแหละ6โมงถึง2ทุ่มเลยประมาณเนี้ย ก็ถ้าใครมาตอนนี้หมิวมาประมาณทุ่มหนึ่งเอ้ยไม่มีนาฬิกาดีกว่ามาประมาณทุ่มหนึ่งก็ อากาศเริ่มเย็นลงนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นอีกใช่ไหมนะติ๊กเดี๋ยวเราเดินไป คือมาถึงแล้วนะ แต่คนเยอะมาก ดูอะวิวข้างบน พาทัวร์มินิมาร์ทลอสันนะคะ ลอสันข้างโรงแรมก็คือแบบว่าฉันอะเหมาพีจอยเนี่ย ไปแทบไปหมดหมด shelf อะพีจอยรสกุหลาบอะฉันเหมาไปหมดแล้ว นี่แล้วก็มีเลแล้วก็เลแตงกวาเพื่อนฉันบอกว่ามาแล้วต้องลองอร่อยไม่อร่อยมาแล้วแต่เรื่องของส่วนบุคคล อันไหนนะติ๊ก
มะเขือเทศเหรอ
รสมะเขือเทศ เป็นแบบคล้ายๆสปาเกตตี้ปะเออเหมือนสปาเกตตี้มะเขือเทศ นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูพีจอยรสกุหลาบที่ฉันเหมามา อยู่ตรงนี้ นี่อันนี้เธอ คือที่สุดที่หนึ่งในหัวใจอันนี้เลย อร่อยมาก หลังจากที่ไปถึงโรงแรมอาบน้ำแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน แต่เราจะมา unbox ไหนชื่อที่ขนมที่เราซื้อในตลาด แพ็กเกจเขาก็คล้ายๆไทยนะแต่ว่าอันเนี้ยไม่ในไทยมีปะวะไม่แน่ใจ นี่อันนี้แพ็กเกจจิ้งเขา เฮ้ยนิ่มอ่ะ ดื้อ โอ้ยข้างในสอดไส้อะไรเนี่ยกินเป็นปะวะ อันเนี้ย คืออะไรอ๋อไข่เค็มเหรอ ข้างในสอดไส้หมูหยอง หมูหยองกับ เนี่ยทุกคน หมูหยองกับอะไรวะ หมูหยองกับเผือกฉันกินแล้วรู้สึกแหละว่ามันเป็นเผือก มันเข้ากันเหรอวะ ถึงว่ามันไม่มีในไทย เพราะมันแปลก เออฉันไม่ชอบกินไส้มันอะฉันน่าจะกินแต่ขนมปัง ขนมปังก็คือ charcoal นึกว่าเป็นช็อกโกแลตซะอีก ขนมปังยังนิ่มอยู่เลย นี่ฉันก็ไปซื้อ โยเกิร์ตของ อะไรไม่รู้อะแต่เห็นมันมีแบบฉงชิ่งอะก็เลยซื้อมา แล้วก็มี ชีสเค้กลอสัน สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งค่ะทุกคน ก็คือตอนนี้หมิวมาอยู่จุดที่เขาบอกว่าคือเมืองฉงชิ่งอ่ะมันค่อนข้างที่จะ มีระดับเยอะก็คือแบบว่าชั้นหนึ่งของที่นี่จะเท่ากับชั้น11ของอีกตึกอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ ก็มาทัวร์ตรงที่เขาบอกว่ามันเป็นแหล่งที่สะพานที่คนเขามาถ่ายรูปกันเพราะว่า พื้นน่ะมันไม่เท่ากันแล้วมองเข้าไปมันจะเหมือนเหว ดูดิทุกคนมันลึกมากเป็นเหวแบบ เหวลงไปเลยอ่ะ อันนี้ก็คือตึกที่เขาพักอาศัยอยู่จริงๆเป็นเหมือนแบบคอนโดเหมือนแฟลตอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวหมิวเก็บบรรยากาศให้ดูดีกว่าทุกคนดูดิ คือมันลึกมาก ว้าวมากอะที่เนี่ย มาถึงตึกตะเกียบแล้วค่ะก็คือเดินเท้ามาจาก ตรงเมื่อกี้นะคะก็คือเดินมาข้ามถนนมาประมาณ2รอบก็คือเจอตึกนี้ จริงๆแล้วนะคะก็คือเขาบอกว่าจีนดั้งเดิมอ่ะผสมกับจีนสมัยใหม่ก็คือจีนดั้งเดิมอ่ะเขาจะมีการที่แบบเหมือนสร้างอาคารสร้างเนี้ยเป็นไม้ซี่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 อะค่ะซึ่งเขาอ่ะก็เอาจีนสมัยใหม่อ่ะเข้ามาประกอบแล้วก็เหมือนใช้ เขาเรียกว่าอะไรสถาปัตยกรรมก็คือมันใหญ่มากทุกคนแบบมากอ่ะดูดิให้เห็นเหนียงกันไปเลยอ่ะ เป็นตึกที่แบบ สวยนะ แล้วก็ ข้างในน่าจะเป็นห้างเป็นฮอตพอตอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมื่อกี้หมิวก็ดูว่ามันมีร้านอาหารอยู่ข้างใน ตอนนี้เราอยู่แหล่งช้อปปิ้งแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบว่ามีแบรนด์เนมเยอะเลยกุชชี่ Yves Saint Miu Miu Prada อะไรเงี้ยค่ะอยู่แบบละแวกเดียวกันหมดเลยอยู่สนามบินแล้วก็คือทริปเนี้ยที่หมิวไปฉงชิ่งก็คือไปแค่4วัน3คืนก็คือไม่ได้นานมากแล้วก็แบบส่วนใหญ่อะอยู่นอกเมืองยังไงก็คืออยากให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับทริปนี้ซึ่งทริปนี้อ่ะ ก็คืออาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละสถานที่ที่ไปอ่ะมันไกลกันมากมีเวลาหรือเดินตลาดอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างน้อยแบบแค่แบบ 2-3 ชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ร้านมันก็ขายของเหมือนกันอ่ะทุกคนก็เซี่ยงไฮ้อ่ะมีความเป็นเจริญมีความเมืองมากกว่าคือถ้าใครแบบอยากมาแนวธรรมชาติก็ให้มาฉงชิ่งแต่ถ้าใครอยากมาแบบ แนวเมืองแนวหรูแนวไฮโซแนวของแบรนด์เนมก็คือไปเซี่ยงไฮ้นะทุกคนไปละคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย